สตรอเบอรี่ ถือเป็นผลไม้เมืองหนาว ที่ฮอตและก็ฮิตกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ที่หนุ่มๆสาวๆมีเทรนไปถ่ายภาพกับไร่สตรอเบอรี่กัน และยังเป็นผลไม้ที่ทำเงินได้ดีมากในบ้านเรา ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องปลูกสตรอเบอรี่บนดอยสูงๆเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ยังสามารถปลูกสตรอเบอรี่ได้ในหลายจังหวัด เช่น ภาคอีสาน อย่างบุรีรัมย์ ปากช่อง เขาใหญ่ หรือที่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี และอุทัยธานี อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้สตรอเบอรี่จะใช้ระยะเวลาปลูกเพียง ห้า เดือน อีกทั้งยังได้ราคาดี แต่ก็ต้องดูแลตลอดเวลา เนื่องจากเป็นพืชค่อนข้างละเอียดอ่อน และขาดน้ำไม่ได้ โดยภายในวันหนึ่งจำเป็นต้องรดน้ำครั้งหนึ่งเป็นอย่างน้อย ทำให้เกิดปัญหาคือ ถ้าไม่มีแหล่งน้ำก็ไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ เพราะน้ำคือเรื่องสำคัญที่สุดของสตรอเบอรี่ ทุกวันนี้ สตรอเบอรี่จึงกลายเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่น่าจับตามองมากที่สุด เพราะเป็นผลไม้ยอดนิยมในท้องตลาด ขายได้ราคาดี ขายได้ทั้งสด และต้นพันธุ์ เรียกได้ว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้เพาะปลูก เฉลี่ยไร่ละ สามแสน ถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียว นับเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหารายได้งามๆ วันนี้นะครับ เรามาที่อำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ มาดูขั้นตอนและวิธีการปลูกสตรอเบอรี่กัน ว่ามีขั้นตอนยากง่ายขนาดไหน
ครับผมสวัสดีครับผมสุพรรณอุตสาครับอยู่บ้านเลขที่แปดสิบเก้าหมู่ที่สามตำบลทุ่งปีแม่วางนะครับผมขึ้นมาทำสตรอเบอรี่ข้างบนนี้ สามสี่ ปีแล้วนะครับก่อนที่จะมาทำสตรอเบอรี่นี้ทำสวนลำไยอยู่อยู่ที่บ้านเริ่มแรกจริงๆแล้วคือมาได้แฟนที่นี่รู้สึกว่าข้างบนนี้อากาศจะดีกว่าข้างล่างอากาศเย็นกว่าดินดีกว่าน้ำอุดมสมบูรณ์กว่าตอนที่ผมมาใหม่ๆที่นี่เขาเริ่มทำสตอก่อนแล้วแล้วผมก็เพิ่งมาศึกษาแล้วก็มาทำดูจริงๆแล้วผมมาอยู่ได้แปดปีละขึ้นมาทำสตรอเบอรี่ปีที่สาม
พี่สุพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นปลูกสตรอเบอรี่ได้ สาม ปี เปิดประสบการณ์ให้เราฟังว่า โดยที่สวนของพี่สุพันธ์นั้น จะปลูกสตรอเบอรี่ทั้งในโรงเรือนและก็นอกโรงเรือน
ข้างนอกในส่วนใหญ่เขาจะใช้ไอ้พันแปดสิบมันจะขึ้นได้ทุกสภาวะอากาศอะแปดสิบนี่จะหวานฉ่ำลูกใหญ่ๆหวานฉ่ำแต่ถ้าตามเนินเขาสูงๆเนี่ยเขาจะเป็นเป็นพวกพันสามสองเก้า พันสามสองเก้านั้นมันจะมีรสเปรี้ยวลูกมันจะแข็งๆเปรี้ยว ที่ในโรงเรือนที่ผมตอนนี้ผมกำลัง ลองลองพันธุ์ใหม่คือเอาพันธุ์มาจากสหรัฐแล้วลองมาปลูกดูมันจะเหมือนไอ้พันสามสองเก้ากับพันแปดสิบรวมกันจะมีหวานหอมแล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆแยกปลูกระหว่างข้างนอกกับข้างในโรงรู้สึกว่าข้างนอกเนี่ย มันจะสู้อากาศบ้านเราไม่ได้บ้านเรามันจะมีพวกไอ้ ฝนฝนจะตกเยอะตก ตกชุกแต่ จะอยู่ที่ที่สายพันธุ์ของต้นสตรอเบอรี่นะแต่พันธุ์ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นพันแปดสิบนะบางแปลงก็ออกดอกดีบางแปลงก็ไม่ค่อยออกดอก มันมันอยู่ที่เราใช้ยาใช้ปุ๋ยพันสามสองเก้ามันก็เหมือนไอ้พันแปดสิบไม่ค่อยออกดอกเท่าไหร่มันก็อยู่ที่เราจะว่า จะให้ปุ๋ยให้อะไรมัน ที่จริงแล้วโรงเรือนเนี่ย ผมผมก็ลอง ศึกษาดูว่าปลูกในโรงเรือนแล้วเป็นยังไงแต่คนทั่วไปแถวนี้เขาจะปลูกกันข้างนอกคือ ผมก็มาศึกษาดูว่าในโรงเรือนเนี่ย กับข้างนอกแล้วเราจะดูแลแล้วว่าอันไหนจะดูแลยากง่ายกว่ากันแต่มาลองทำจริงๆแล้วเออในโรงจะง่ายกว่าเราคุมอากาศได้คุมน้ำคุมถ้าถ้าไม่มีฝนข้างนอกมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามีฝนเนี่ยมันจะมีปัญหาพวกดอกดอกมันถ้าโดนฝนหนักๆหลายวันดอกมันจะเสียหมดเลยจะมีผลต่อไอ้ลูกมัน มันก็ยากเหมือนกันนะบางพื้นที่นี่ถ้าว่าเราไอ้พวก คุมแมลงไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันก็จะมีไอ้พวก ไอ้ใบมันจะแห้งกรอบเหมือนเหมือนพวกแมลงมาดูดน้ำเลี้ยงไปอย่างเงี้ยมันจะดูแลช่วงนั้นจะดูแลยากยิ่งไอ้ช่วงที่เราทำไหลเนี่ยมันจะ ยากมากเลย ไร่หนึ่งนี่ประมาณ หกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นนะครับต่อไร่นะครับทุนทุนปลูกนะครับคนปลูกทุนดูแลรวมหมดเลยนะครับครับทุกอย่าง
สภาพอากาศที่เหมาะสมสำหรับการปลูกจะต้องไม่ร้อนจนเกินไป และมีน้ำเพียงพอ เพราะสตรอเบอรี่เป็นพืชที่ขาดน้ำไม่ได้
อ่ามันต้องดูที่สภาวะอากาศแล้วก็ดูน้ำเป็นหลักถ้าก็ถ้าเราไปหาที่มันที่ร้อนเกินไปเนี่ยมันจะมีปัญหาพวกพวกที่ว่าพวกแมลงเนี่ยเยอะแต่ถ้าเราหาที่มันไม่ไม่ไม่ร้อนไม่อะไรเกินอ่ะมีน้ำพอเนี่ยมันมันจะลดปัญหาตัวนี้ช่วงนี้ได้
ในเรื่องของการเตรียมแปลงปลูกนั้น สตรอเบอรี่เป็นพืชที่ชอบดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างสูง การระบายน้ำดี ดังนั้น การเตรียมดินควรเพิ่มอินทรีย์วัตถุ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ผสมลงไปในดิน ทำการพรวนดินคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก่อนที่จะทำแปลงปลูก
มันต้องปรับปรุงดินครับพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรใส่ไปก่อนก่อนที่เราจะทำแปลงต้องต้องเอารถมาตีพรวนให้มันเข้าเป็นนี่ก่อน ใช้รถรถยกครับจะมีรถอะไรจะมีหัวยก หัวยกอยู่ข้างนั้นต้นเสร็จแล้วก็เราต้องมาแต่งเอาคนมาแต่ง
สำหรับระยะที่ใช้ปลูกจะใช้ระยะปลูกระหว่างแถว สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ระหว่างต้น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร จากนั้นทำการคลุมผ้า เจาะรูทำหลุมปลูกลึกพอประมาณ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า สิบห้า
ก็เราก็เอาคลุมพลาสติกเลยเจาะหลุมแล้วก็รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยมันจะเป็นปุ๋ยพวกสิบห้าอะไรนะ
ในเรื่องของการวางระบบน้ำนั้น พี่สุพันธ์จะทำการปลูกสตรอเบอรี่ไปก่อน โดยจะทำการรดน้ำด้วยระบบสปริงเกอร์ พอเริ่มติดรากก็ทำการตัดแต่งกิ่ง แล้วค่อยวางระบบน้ำหยดอีกที
ที่สวนนี่ผมให้ระบบสปริงเกอร์แล้วก็ข้างในโรงเนี่ยผมจะให้เป็นสายน้ำหยดเราคลุมผ้าก่อนปลูกไปก่อนเลยตอนนั้นช่วงนั้นเราจะให้น้ำด้วยสปริงเกอร์ก่อนพอเราปลูกต้นมันเริ่มติดแล้วก็ตัดแต่งแต่งใบแล้วเราก็แหวกตรงตรงตรงกลางตรงกลางแปลงอ่ะแล้วก็วางสายน้ำหยด
อืม
การเตรียมต้นพันธุ์ พี่สุพันธ์เลือกใช้ต้นไหลจากต้นแม่พันธุ์
เตรียมพันธุ์เริ่มทีแล้วเราก็เตรียมไหลต้นไหล เริ่มจะทำไหลนี่ประมาณเดือน เมษาพฤษภาอะไรเราเริ่มลงแปลงทำแปลงไหลเลยแปลงไหลมันจะมีขนาดความกว้างประมาณเมตรก็ลงลงปลูกไปแล้วก็ เราเลี้ยงต้นแม่มันไปเรื่อยๆจนมันออกไหลอ่ะไม่หมายถึง
ครับ
ให้ต้นมันสมบูรณ์มันจะออกไหลแล้วเราก็เตรียมถุงถุงใส่ดินถุงเล็กๆเราจะใช้ดินที่ผสมผสมพวกขุยมะพร้าวพวกขุยมะพร้าวพวกแกบแกบดำอย่างเงี้ยเราผสมคลุกเคล้ากับให้เข้ากันนะแล้วก็เอามา
อืม
กรอกใส่ถุงแล้วพอเราได้ถุงนี้มาแล้วก็มาเตรียมที่จะอะไร ยังไง
ลองไหล
ใช่ลองไหลเราก็เลี้ยงเลี้ยงต้นไหลให้มันติด
ครับ
แล้วมันจะมีไหลออกมาอีกเราก็ ลองไปเรื่อยๆอพออายุมันได้แล้วไงประมาณเราเราจะเพาะไปจนถึง ประมาณเดือนหนึ่ง เราเราเริ่มทำประมาณ พฤษภาเมษาพฤษภาแล้วเราก็ไปลงแปลงประมาณกันยาเราเราจะตัดตัวนี้ละประมาณเดือนกันยาเราจะต้นไหลละไปลงแปลงปลูกเลย
ครับ อืม อืม
ระยะห่างปลูก ต้นต่อต้นนะครับถ้าเป็นพันแปดศูนย์นี่ประมาณประมาณยี่สิบ ยี่สิบเซนแล้วแต่พันนะครับไร่หนึ่งนี่ประมาณ แปดพัน ถึงหมื่นต้นนะครับส่วนใหญ่ที่เขาทำกันถ้าครอบครัวไม่ใหญ่แล้วเขาทำกันแค่เป็นครอบครัวนี่ประมาณไร่ถึงสองไร่
หลังจากปลูกได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน ให้ใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 หรือสูตร สิบหก สิบหก แปด ในอัตรา หนึ่ง กิโลกรัมต่อน้ำพันลิตร โดยทำการละลายน้ำ แล้วเปิดไปกับระบบให้น้ำทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วัน เมื่อออกดอกติดผล ควรปรับสูตรเป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบ ในอัตรา หนึ่ง กิโลกรัมต่อน้ำพันลิตร ให้ทุก ห้าถึงเจ็ด วัน เมื่อปลูกสตรอเบอรี่เสร็จ ให้ทำการรดน้ำทันที และเมื่อต้นมีรากที่แข็งแรง ก็ให้รดน้ำทุกวัน วันละครั้ง
ก็ช่วงนี้ก็ดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ดูแลพวกแมลงอะไรไปครับช่วงนี้นี่พวกแมลงจะมีพวกไอ้เพี้ยไฟ
พี่
เชื้อรานี่จะเป็นพวกราสนิมราน้ำค้างเนี่ยครับฉีดพวกยากันเชื้อราทั่วไปนะครับถ้าตอนนั้นเราก็คุมคุมบ่อยหน่อย
อืม
เมื่อสตรอเบอรี่อายุได้ หกสิบ วันหลังลงแปลงปลูก ก็สามารถเก็บผลผลิตชุดแรกได้แล้ว
จากจากที่เราลงแปลงไว้ประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่มออกดอกเริ่มออกดอกแล้วก็เลี้ยงไปอีกประมาณเดือนก็เริ่มมีลูกละเริ่มมีลูกเราก็เริ่มเก็บผลผลิตได้ชุดแรกนี่จะเก็บได้ประมาณพฤศจิกาเพราะว่าจะมีช่วงช่วงพักต้นเพื่อให้ต้นมันฟื้นต้นมันใหญ่ออกดอกเนี่ยประมาณตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนี้ผมจะเก็บทุกวันเลยตื่นนอนมาผมก็ต้องเตรียมแปลงเลยเตรียมลงแปลงเลยเก็บเก็บลูกจนถึงประมาณสักสิบโมงเช้าเก็บเสร็จเราก็ต้องให้น้ำเลยให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยเป็นช่วงครับช่วงไหนดูต้นนะครับถ้าต้นตอนตอนที่มันออกลูกเนี่ยต้นมันจะใบมันจะออกจากเหลืองๆมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เราก็ให้ปุ๋ยถ้าให้ปุ๋ยมากก็ไม่ดีอืมใหม่ๆนี่สองไร่นี่ประมาณสักยี่สิบโลไม่เยอะอ่ามันจะอยู่ประมาณที่ช่วงมีนากุมภามีนาจะเริ่มเก็บไปเยอะมันมันจะคาบร้อนกับหนาวครับต้นต้นจะสมบูรณ์แล้วก็ลูกมันก็จะออกช่วงถ้าเป็นสตรอเบอรี่ทั่วไปข้างบนนี้เขาจะเก็บเป็นกระป๋องเป็นเป็นคู่เขาจะเรียกเป็นคู่นะครับ
อืม ครับ อ่า อ่าอ่าได้กี่คู่พี่
อ่าช่วงนั้นสองไร่นี้ก็ประมาณร้อยกว่าคู่เนี่ยต่อวัน
อ่า
ใหม่ๆก็ประมาณห้าหกคู่ประมาณเมษาไปอากาศจะร้อนละจะไม่ค่อยมีลูกละจะไม่ได้เก็บละ
อืม อืม
ในเรื่องของราคาผลผลิตนั้น พี่สุพันธ์เล่าให้เราฟังว่า ถ้าในช่วงราคาแพงๆ ขายหน้าสวน ราคาตกอยู่กิโลกรัมละ สามร้อย บาทเลยทีเดียว
คือแต่ละสวนนะมันจะมีไซส์แต่ละสวนไม่เหมือนกันก็คือใหญ่ที่สุดของสวนนี้ก็ก็จะเป็นจัมโบ้ไปเลยก็จากนั้นเราก็ลอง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 ลงมาก็เป็นเบอร์ใหญ่ใหญ่ธรรมดาก็เป็นกลางเราก็ดูดูขนาดของมันต่างต่างๆกันนะครับราคาใหญ่ถ้าว่าช่วง ช่วงราคาแพงๆ ถ้าขายหน้าในสวนเนี่ยก็ประมาณสามร้อยอย่างเงี้ยโลหนึ่งประมาณถ้าช่วงนั้นที่ลงสุดๆเนี่ยมันก็ประมาณร้อยกว่าประมาณร้อยห้าสิบเบอร์ใหญ่ธรรมดาก็ประมาณสองร้อยอย่างเงี้ยครับสองร้อยกว่ามันแล้วแต่ช่วงของมันอีกเบอร์รองลงมามันประมาณร้อยกว่านะครับร้อยแปดสิบเบอร์เล็กนี่ก็ ประมาณร้อยห้าสิบจิ๋ว จิ๋วมันไม่ถึงร้อยสามสิบกระป๋องแล้วเบอร์ใหญ่ก็ประมาณสัก สามสิบกระป๋องประมาณหกสิบโลส่วนใหญ่แล้วเบอร์ใหญ่มันจะมันจะมีเบอร์กลางเยอะกว่าเบอร์ใหญ่นะประมาณยี่สิบโลอย่างเงี้ยเบอร์จิ๋วก็มันจะมีไม่เยอะเท่าไหร่มันจะมีพวกเบอร์ เบอร์เล็กเบอร์กลางเบอร์ใหญ่นี่ส่วนใหญ่จะทุกสวนจะเป็นอย่างเงี้ย ไร่หนึ่งนี่ประมาณสี่ตันนะครับ สี่พัน โล ช่วงเทศกาลที่ว่า มีวันหยุดอะไรเยอะๆเนี่ยมันราคามันก็จะขยับขึ้นไปตามเทศกาลนะครับมีการ มีการท่องเที่ยวมีการอะไรโปรโมทอะไรกันเนี่ยมันจะราคามันจะขยับขึ้นไปอย่างที่ผ่านมาเนี่ย ต้นช่วง สิ้นปีก็แพงประมาณเนี่ยครับประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าอย่างเงี้ยบางคนที่เขาทำชำนาญจริงๆแล้วเขาทำมาก่อนเงี้ยเขาจะรู้เลยรู้ว่าจะทำ ทำไอ้ตัวนี้ช่วงนี้ต้องให้อะไรมันอย่างเงี้ยมีครับผมได้เป็นล้านมี จะมีช่วงถ้าฝนลงอ่ะฝนลงแล้วลูกมันจะ มีเป็นเป็นลูกมีตำหนิอะไรช่วงนี้ราคาจะลงมากเลยขายออกตลาดไม่ได้ต้องส่งเข้าโรงงานอย่างเงี้ยโรงงานถ้าเป็นลูกที่มันมีตำหนิมีอะไรก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทคือเราตีเป็นเบอร์แปะหมดเลยเบอร์ที่มันไม่ได้เกรดไม่ได้ไซส์อย่างเงี้ยครับแมลงเจาะมีอะไร
พี่สุพันธ์ทิ้งท้ายเป็นข้อคิดได้ดีทีเดียว ความขยันเท่านั้น จึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้
ฝากฝากคนที่จะปลูกนะครับต้องตั้งใจหมั่นศึกษาดูครับ แล้วก็ดูว่าความเปลี่ยนแปลงของต้นมียังไงแมลงมีอะไรถึงจะประสบผลสำเร็จนะครับเราขี้เกียจหน่อยไม่ทำอะไรเลยมันก็ มันก็ไม่ค่อยได้อะไรเหมือนกันนะฮะ ครับใครอยากจะมาชิมสตรอเบอรี่สดๆเชิญได้ที่สวนของผมนายสุพรรณอุตสาที่เสมิงบ่อแก้ว ยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับ